มีกำลังยุโรที่หมายว่า4ปกติ พระนคร 0727
พระนคร45
นคร 45เปลี่ยน
พระนครเลขไมล์213315 213315แจ้งว4เขตเปลี่ยนหยิบว25โรงพยาบาลราชวิถี
ต่อพระนครเพิ่มเติมจากนคร 45 หมายเลขไมล์213315 213315แจ้งว4เขตว25รพราชวิถีพระนคร 0728
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรชังสเสนังสพันธุงรรินทางปาริตานุภาโวสทารขันตุติภริตวานะเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจลูเปคิลิสิคาราตาเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตรุวนาคหะเน เคหะวัตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลาวิสเมยกกันทปนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสนวกาโลอยัมปทันตาธัมมสนวกาโลอยัมปทันตาธัมมสนวกาโลอยัมปทันตา
นคร 54เปลี่ยน ต่อพระนคร
อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจตาริโพธิสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกลนิโย
รับแจ้งจากนคร 54 แจ้ง 4เขตหมายเลขไมล์ 3478445 347845 พระนคร 0729 ต่อพระนคร 81 ราชหมายเดิม 25 สำนักงานบาง
อนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ
พระนคร 072
พุทธกาโมลเปพุตังธนากาโมลเปธนังอติกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังตุตวาอิติปิโสภควายมรชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตนังกราทโยพุทธาทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมรเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัมพุนากโรหะทะเยเมอนุรุโทสาริปุโตยทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสิโนสิริสัมปโนโสภีโตมุนิปุงหโวกุมารกัสโปเทโลมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุโนคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตวันโตชิโนลสาชลันตาเสลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมสตุตกังทจคังปจโตอาสิวาเมอังคุริมารกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสยทนังอาสีเสสาปการสันติตาชินานานาวรสังยุตาสตปากะละลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิราชตุปัทวาเสสาเวนยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชรมชัมหิวิหรันตังมหิตเลสัทธาปาเลตมตเพเตมหาบริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตตุระโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ
นครเรียกศูนย์พระราม 9จากพระนครประเด็น ศูนย์พระราม 9 จากพระนครประเด็น พระนคร 0731
ตะวันชัย
นะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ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 
ตะวันชัย
จากพระนครรับแจ้งนคร 69รอผู้สายชุดนี้มานะวาติดสำนักงานบางพลี
นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา
แจ้งว 14หมายเลขไมล์ 26334 26343
นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควาอิติสุกโตอรังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวี
แจ้งบางแก้ว
ศูนย์พระราม 9 จากพระนคร
คงคาปภูมิเทวาคมามิหังอิติสุกโตอรังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาปภูมิเทวาคมามิหัง
พระราม5 พอดี ในเขตสนปทุมวันพระนครขอทราบผล
อิติสุกโตอรังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาปภูมิเทวาคมามิหังอิติสุกโตอรังพุทโธนะโมพุทธายะ
บางแก้วบางพลี บางบ่อ
ทิตะคุโนอจาริโยจะมหาเถโลมหาลาโภสัพสุขังจะมหาลาพังสัพโภคังสัพพนังประวันตุเม
เขาธง บางพลีน้อย ภารกิจที่ 10 ในวันนี้ 10 นาฬิกา
พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาพระบิดามารดารักษาอิระชากตรสานะมะนะอะนอกนะกะกออนอะนะอะกะอังอสังวิสุโลปุสบุภะสังวิทาปุกยปะอาปามัจจุปะทีมสังอังคุปาสุอุชา
ก็ได้ที่นครวาน ที่ติดตามระยะ
สัทธวิปิปสะอุตมทังปกาเสนโตสัทธาอาหะกันหะเนหะนโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกสะมะอะอุนพุทชาลินชาลีติพุทธเมตตาธรรมเมตตาอุเมตตาจะมหาราชาสเพชนาพหุชนาสัพสเนหาจะปูชิโตสัพสุขังจะมหาลาพัง
การแจ้งเวลารอบ
สัพโกทังวินาสันตินะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู
ที่วัดบริษัท สำโรงเหนือ
พระพุทโธอรหังจังงังเมตตาสัพโกทังวินาสันตินะชาลีติมะอะอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมานะโอมหาสิทธิโชคอาอุโอมบรมครูปู่เจ้าเขาเขียว
การจราจร
มีลูกสาวคนเดียวชื่อว่านางกวักชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักประสิทธิให้แก่ลูกคนรู้จักทั่วหน้าโอมพวกพ่อค้าพาลูกถึงเมืองแมนลูกได้หัวแหวนพันธนาน
การจราจร ก็ที่สถานีระวัง โลก ที่ 15
ลูกค้าสารพัดการก็กำไรแค่คองวังไวลูกจะค้าทองทองก็เต็มหาเพียงวันนี้เป็นร้อยสามหามาเรือนสามเดือนเป็นเศรษฐี3 ปีเป็นพ่อค้าสำเภาบริสุทธิ์เจ้าประสิทธิให้แก่ลูกคนเดียวสวาหาสา
บางปู
สิโลมยตินโมพุทธายะเหยียดเบงคงเบงสิโลมยตินโมพุทธายะเหยียดเบงคงเบงสิโลมยตินโมพุทธายะเหยียดเบงคงเบง
เต่าที่วงสุรา2 องค์ 9 คน
สิโลมยตินะแคล้วโมคลาดพุทธปัฏฐาผิดยะมีถูกอนัตตาศูนย์เปล่ายะมิอิสพุทโธ
จักรยานยนต์ 1คัน เค4 ไทย
อิอะยะตุเหพุทธสังมิสวาคลึงนัสสุนมโลกวิตังสะอุงหิสหอุงหินะสุนมโลก
3 ไม่มี 600 เป็น
บ
วิตังสะอุงหิสหอุงหินะสุนมโลกวิตัง
ปู 22470 22 42 188 ตรวจหมายเลข K19 ตัวที่
สะอุงหิสหอุงหินะชาลีติอหังสุตินะโสนโมพุทธายะนะชาลีติอหังสุตินะโสนโมพุทธายะนะชาลีติอหังสุตินะโสนโมพุทธายะนะโมพัทธายะกัสสะ
รถพยาบาลคันที่4เปลี่ยน
นะเมติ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 
016871 016871 พบผู้สายว4เขตครับ
ต้องการ